หากว่าข้าเข้าใจไม่ผิด การที่เราจะปราบอสูรนก มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ข้าไม่เข้าใจเจ้าจริงๆเลย เจ้าจะกังวลกับอสูรนกเพียงตัวเดียวอย่างนั้นหรอ เจ้านี่มันไม่ได้เข้าใจอะไรเลย สิ่งที่ข้ากังวลก็คือจุดกำเนิดของมันต่างหากล่ะ หากว่าข้าเข้าใจไม่ผิด อสูรตัวนี้มีกำเนิดมาจากสวรรค์ แถมเจ้านั่นก็คงไม่ใช่ผู้พิทักษ์ของสัตว์อสูรตัวอื่นๆแน่นอน อาจจะเป็นไปได้ว่าชะตาของมันคือกำจัดพวกสัตว์อสูรทั้งหมด มันเป็นอสูรที่มีทั้งความดีและความชั่วอยู่ภายใน ข้าต้องการให้เจ้าทราบเรื่องนี้เพียงลำพัง อย่าเอะอะไปล่ะ ในอดีตข้านั้นไม่เคยเกรงกลัวสวรรค์ แต่ตอนนี้ ฮะ ตอนนี้อะไร ทำไมเจ้าถึงไม่พูดต่อล่ะ <laughs> ท่านพี่สถานการณ์ตอนนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับท่าน ข้าว่าท่านกลับไปก่อนเถอะ ตกลง ช้าก่อน ฟึบ ท่านมาที่นี่ได้ยังไงกัน ท่านเจ้าสำนัก ทำไมถึงมาที่นี่ หยินลู่ อาจารย์ของเจ้าลองให้ข้ามาปกป้องเจ้า เฮ้ เจ้าเด็กนี่มีอะไรแปลกๆ ทั้งที่มีเพียงจิตวิญญาณกระบี่ขั้นที่สิบเท่านั้น แต่ทำไมจิตวิญญาณของมันถึงได้มีบางอย่างดูแปลกๆไป ช้าก่อน ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นจะต้องถอยหลังกลับ ข้าต้องการให้เจ้าร่วมมือกับพวกข้าเพื่อกำจัดอสูรตัวนี้ นี่ช้าก่อนสิ เฮ้ บ้าเอ๋ย เจ้าพวกนี้มันเร็วกันซะจริง พึบ ทำไมผู้อาวุโสเฉินถึงได้รีบร้อนขนาดนั้นล่ะ อูซางประมุขนิกายถ้ำวายุ ถ้ำหยินเฟิง เจ้าคงไม่เข้าไปข้างในโดยไม่รอพวกข้าหรอกใช่ไหม ฉงโปชานประมุขนิกายผี หาไม่ได้หรอก ข้าเองก็กำลังรอพวกท่านอยู่ การบ่มเพาะพลังของคนเหล่านั้นสูงมากเลย เจ้าควรจะตามหลังคนเหล่านั้นไปก่อน จนกว่าเวลาที่เหมาะสมจะมาถึง ตกลง ข้าว่าพวกเรารีบๆลงไปข้างล่างกันเถอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ช้าก่อนสิ รีบตามเขาไปเร็ว ฟึบ หลินอยู่ข้าเองก็อยากจะลงไปข้างล่างเหมือนกัน สัตว์อสูรตัวนั้นมีความสำคัญกับข้ามาก ข้าจำเป็น อะไรนะ ท่านพี่ข้าขอร้องล่ะ อย่าลงไปเลย ท่านพี่เฉินอยู่เป็นคนที่มีเบื้องหลังไม่ค่อยดีนัก อีกทั้งเขายังสนิทกับจูทิงจานอีกด้วย ข้าไม่หวั่นเกรงกับนกอสูรตัวนั้นหรอก แต่ข้ากลัวเขาจะทำร้ายท่าน ใช่แล้วน้องชาย เจ้าอย่าลงไปข้างล่างเลยนะ ข้าต้องไปหยินลู เจ้าเชื่อข้าเถอะ ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ก็ได้ท่านพี่ ข้ายอมแล้ว แต่ข้าจะต้องไปกับท่านด้วยนะ พึบ ไม่หยินลู เจ้าจะต้องรอข้าที่นี่ ข้าสัญญาว่าข้าจะกลับมาแน่นอน แต่ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะ ฮ่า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  น้องชาย หากเจ้าไม่รังเกียจ ข้าเองก็อยากจะไปกับเจ้าด้วยนะ เจ้าควรจะพาเขาไปด้วยนะ เขาจะต้องมีประโยชน์แน่นอน ตกลงพี่เสี่ยว เราสองคนลงไปข้างล่างกันเถอะ